ขอเสียงโห่ร้องดังๆอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้แม่ทัพภาคกลาง ท่านรัฐมนตรีประเดิมชัยสะสมทรัพย์ก็จะมีกำลังใจที่จะเดินทางไปเพชรบุรีอีก3จุด จะเลิกก็ประมาณเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ พวกเราจะทำหน้าที่จนถึงวันที่ 3 กรกฎาคม แล้วยืนยันว่าไม่ว่าอะไรก็ตาม ที่มาสกัดกั้น ไม่ให้คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี คนอื่นไม่มีสิทธิ์มาสกัดกั้น ทำอย่างไรก็ทำไม่ได้นอกจากประชาชนเท่านั้นเพราะประชาชนคนไทยมีสิทธิ์กาคะแนนเท่านั้นที่จะส่งยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะบัญชีเลือกตั้ง จะทำเครื่องหมายพรรคไทยพรรคเพื่อไทยตัวนิดนิดนิด นั่นก็ไม่มีความหมายเพราะพรรคเพื่อไทยอยู่ในใจคนไทยทั้งชาติ พี่น้องที่เคารพครับ ไม่ต้องมาทำบัตรมันกาแล้วไม่ติด ไม่ต้องมาทำตัวเล็กไม่ต้องมาเปลี่ยนแปลงโครงการ ไม่ต้องมาตามไล่บี้ทักษิณจะเอาคดีฆ่าตัดตอน 2,460 ศพในขณะที่เองเป็นรัฐบาล2 ปีกว่าเกือบ3 ปีนโยบายปราบปรามยาบ้าทำไม่ได้เลยทำที่สุดก็คือ อะไรครับพี่น้องปราบปรามยาบ้าไม่ได้แต่ทำให้ยาบ้าเป็นยาสามัญประจำบ้านได้มันทำได้พี่น้อง มันทำได้ แต่เมื่อพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลหลัง3 กรกฎาคมในเวลา1 ปีพรรคเพื่อไทยปราบปรามยาบ้าทั่วประเทศ เอาลูกหลานกลับมาให้พี่น้องทั้งหลาย แล้วคราวนี้สตรีเป็นนายกรัฐมนตรี ผู้หญิงจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน สมุทรสงคราม ผู้หญิงเป็นใหญ่ไหม ใหญ่ไหม ถ้ามั่นใจว่าตัวเองใหญ่3 กรกฎาคมตัดสินใจให้แน่นอนเลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคได้ไหมพี่น้อง ตบมือชอบใจ ชัยโยโห่ร้อง รับผิดชอบเสียงตัวเองด้วย นี่พูดหน้าวัดนะเนี่ย มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ต้องไม่โกหกกันนะ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่โกหกท่านรัฐมนตรีประเดิมชัยสะสมทรัพย์ของผมจะได้เดินทางไปเพชรบุรีอีก3 จุดได้โดยความสบายใจพี่น้อง แล้วผมก็จะตามท่านไปด้วย เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย วันนี้หน้าที่ขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย เป็นหน้าที่ของคนในพื้นที่ ขอบคุณเฮียมอ ซึ่งส่งลูกมาเป็นนักการเมือง แล้วโดน109โดนตัดสิทธิการเมือง109 111ทั้งสองคนส่งรุ่นลูกมาแล้วไปโดนตัดสิทธิ์เพราะมากฎหมายบ้านเมืองมันไม่ยุติธรรม ยุติธรรมจะเพราะพวกตัวเองหรือเปล่า ตัวเองทำผิดมองไม่เห็นความผิดตัวเองยัดเยียดให้คนอื่นตลอดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น กำมุนาวตีโลโกไปขอยกำตันตันกำนำตันตาเถอะ ทันไม่ทันไม่รู้ จับเบอร์กะเบอร์จับได้เบอร์หนึ่งแน่นอนที่ไหนได้มีศูนย์แถมมาด้วยพี่น้องกลายเป็น10 เมษายนไปเลย พี่น้องครับ จังหวัดนี้สำคัญ จะเป็นตัวชี้ขาดว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี หรือไม่อยู่ที่จังหวัดนี้ เขาเรียกผู้หญิง ซึ่งเป็นสุภาพสตรี แข็งแกร่งมีประสบการณ์เป็นนายกอบจ.มาก่อนเข้าถึงประชาชนมาก่อนรู้ความทุกข์ยากประชาชนมาก่อนเจ็บป่วยเจ็บไข้ทุกข์ยากขาดแคลนอย่างไรเขาทำมาแล้วเมื่อมารวมกับนโยบายพรรคเพื่อไทยเมื่อมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นเธอเป็นผู้แทนได้สบายและมีคุณภาพพี่น้อง สุกันดาคนนี้แหละ จะเป็นตัวแทนของพี่น้องได้อย่างสง่าผ่าเผยและไม่ต้องใครถูกติดินนินทาอีกต่อไปเธอคนนี้แหละเป็นผู้หญิงคนเดียวของสมุทรสงครามที่จะยืนเป็นหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎร ผมจะให้สุกันดาเข้าสภาแล้วหักแขนสุเทพเทือกสุบรรณได้เลย นี่อุปมาอุปไมยนะ ถ้าเขตนี้ พี่น้องประชาชน สมุทรสงครามเลือกสุกันดาเท่ากับหักแขนสุเทพสมน้ำหน้า เอาไว้ได้อย่างไร พูดทุกคำทุกคำไม่รู้ทำอะไรเขาพูดเรื่องนโยบายว่าทำอะไรทำอะไรโอ้ไอ้นนท์ฆ่าไอ้นี่ไอ้นนท์เผาเมืองเผาบ้านเผาเมืองแล้วมึงเป็นรองนายกรัฐมนตรีตำหอกเลย มึงทำไมไม่ทำอ่ะ มึงเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอยู่นะมึงจับสิ14 เมษายนปีก่อนโน้น บอกเอารถแก๊สมาคนจะเผารถเมล์คนเผารถแก๊สก็มึงเป็นรัฐบาลมึงทำไมไม่จับให้ได้สักคนละป่านนี้แล้ว มึงอยู่มาทำไมตั้งนานเลยไอ้หอก อันนี้ท่านมาเดินไทยไปแล้วเลยด่าซะเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย ความจริงมันก็คือความจริง เมื่อมึงบอกว่า ใครเผาบ้านเผาเมือง ก็ลองย้อนถามไปสิเมื่อ 17 พฤษภาคม 2535 แต่เลือกตั้งครั้งแรก มีใครนะที่ยืนกำมือ ชูป้าย ผมบีบผมเนี่ย เปิดไปอย่างเงี้ย พี่น้องจำได้ไหม อาศัยเขาไล่สุจินดา แล้วตัวเองก็อาศัยเขา ในการไล่สุจินดาอาศัยประชาชนนั่นแหละแล้วมา กำปั้น ด่าเขาบอกผมยึดมั่นระบอบรัฐสภาไม่พาคนไปตาย ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากอโวหารบริหารประเทศ คิดได้อย่างเดียวครับจะคิดสมบัติสำนวนอะไรออกมา พี่น้องครับกระชับพื้นที่กระชับพื้นที่กระชับแม่ มีในไหนก็ทำอย่างนั้นพี่น้อง เอารถถังมาเอาปืนมา ไล่ประชาชนแล้วบอกกระชับพื้นที่ผมก็บอกกระชับอย่างเดียวนะ แค่นั้นเอง คือทำอย่างนี้มันไม่ยุติธรรมเป็นผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง วันนี้เมื่อโผล่ออกมาน้ำริ้ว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 ชนิดฉุดไม่อยู่ ก็จะหาเรื่องสิ จัดปราศัยไหนครับ ราชประสงค์ กล่าวว่าให้พวกสี ใจเหมือนใจผมเนี่ย ไปมีเรื่องมีราว พอพวกเราบอกไม่ไป แล้วไม่ต้องไป ก็คิดว่า ถ้าคนมันจิตใจชั่วช้า ก็คงมีการแต่งเองจัดเอง สาธุชุบะ พี่น้องวีรชนกู แม่งจะปราศัยให้รอดกลับมาเลยมึง เก็บความรู้สึกที่ เสียไป เก็บความขับแค้นใจที่พี่น้องเสียความรู้สึก เก็บความ ระกำใจของพี่น้องไว้ แล้วไปให้ถึง3 กรกฎาคม ไประบายความแค้นในคูหาเลือกตั้ง กากบาททั้งสองใบ เลือกทั้งคนทั้งพรรคเบอร์หนึ่งเท่านั้นพี่น้อง เราต้องการวันเลือกตั้งเมื่อเราได้วันเลือกตั้งมาด้วยหยาดเลือด และซากศพวีรชน และความเจ็บปวดของพี่น้องไทย และความอยุติธรรมของประเทศนี้ จงอดทนเถิดพี่น้อง ขันติขันติพี่น้อง แล้วไปขันแตกวันที่3 กรกฎาคม แล้วเรียกเบอร์หนึ่งเท่านั้นอย่างพี่น้องว่า พี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้นครับ ไม่ว่าอะไรก็ตาม ถ้าประชาชนเลือกตั้งแล้วได้พรรคเพื่อไทยอันดับหนึ่ง ได้แบบถล่มทลาย ใครก็ห้ามไม่ให้พรรคเพื่อไทยไม่ให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ เสียงสวรรค์คือเสียงของมวลมหาประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับพี่น้อง ร่วมมาแดงพลังวันนั้นด้วยกันชี้อนาคตประเทศชาติด้วยกัน ที่ผ่านมาพี่น้องรู้แล้วว่าเป็นอย่างไร เจ็บปวดอย่างไร มีโอกาสบริหารประเทศชาติบ้านเมืองอย่างไร ในขณะที่ประชาชนเขาไม่เลือกมาให้เป็นรัฐบาล ให้ทำในสิ่งตัวเองชำนาญคือฝ่ายค้าน แต่ไปสร้างงูเห่าไว้ เอาไอ้งูเห่าไอ้ห้อยห้อย มาร่วมรัฐบาล วันนี้อีสาน19จังหวัด เหลือบุรีรัมย์เพียงไม่กี่เขตให้ไอ้ห้อยผูกคอตายพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ เราที่มีความรู้สึกเดียวกัน เราที่ต้องการเห็นประเทศชาติก้าวต่อไปข้างหน้า โดยปราศจากความขัดแย้งของคนในบ้านเมือง เราคือพรรคเพื่อไทยที่มาอาสาพี่น้องชาวสมุทรสงครามที่นี่ และเรากล้าที่จะเอาผู้หญิงคนนี้ที่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถ เป็นลูกหลานของพี่น้องเอง มาอาสาเป็นผู้แทนราษฎรของจังหวัดสมุทรสงครามขอให้พี่น้องสมุทรสงครามรวมใจเป็นหนึ่งเดียวเลือกเบอร์หนึ่งพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคนะครับพี่น้องครับ แล้วอย่าได้ท้อ ถ้าที่หนึ่งที่ใดมันไม่รู้สึกว่าบอดอ่อนไปหน่อยที่หนึ่งที่ใดมันไม่ดี วิริเยนะทุกขมัจเจติพี่น้อง คนเราล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ไม่มีใครที่จะแพ้ความเพียรไปได้ เราต้องชนะให้ได้ด้วยความเพียร เราเจ็บปวดรวดร้าวกันมามากแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้มติของมหาประชาชน เมื่อเลือกพรรคเพื่อไทยได้เสียงข้างมากไม่มีใครจะมาห้ามให้ยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีได้เราจะเป็นรัฐบาลเคียงข้างประชาชน เราจะอยู่กับประชาชน เราจะทำเพื่อประชาชน เพราะฉะนั้นพี่น้องสมุทรสงครามที่เคารพทั้งหลาย โดยเฉพาะผู้หญิงทั้งหลาย วันนี้ห้ามผู้หญิงเป็นใหญ่ในแผ่นดินไม่ได้ ดวงเมืองมันมาเช่นนั้น เมื่อนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิง ก็จะมีกองทุนพัฒนาสุภาพสตรี มีนายกเป็นผู้หญิงได้ก็ต้องพัฒนาสตรีได้ เราบอกแล้วว่าพรรคเพื่อไทย จะตั้งกองทุนพัฒนาสตรี อย่างต่ำจังหวัดละ100 ล้านบาทพี่น้อง อยากพัฒนาสตรีอย่างไรเอาไปเลยพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนากฎหมายพัฒนาอาชีพทำไปเลยให้ผู้หญิงแข็งแรงให้ได้ยืนอยู่บนนี้บืนบนแผ่นดินอยู่บนแผ่นดินไทยอย่างทรนงอย่างชายอกสามศอกเท่าเทียมกันให้ได้ พี่น้องที่เคารพครับ ผมคุยไม่นานหรอก คุยนานไม่ได้เพราะใครผมมาเป็นพิธีกร แต่วันนี้เขากลับกันหมดแล้ว ที่ของผม มีใครจะเผลอไหมเนี่ย ที่เหลืออีก3 คนที่พวกกันคนหนึ่งทนาย คนหนึ่งด็อกเตอร์เทวัต คนหนึ่งสุกันดา พวกนี้เป็นผู้แทนหมดอะ เป็นรัฐบาลเมื่อไร มีหน้าที่ทำงานหมด เพราะฉะนั้นพี่น้องหลายครับ ผมมาขอร้องพี่น้องที่นี่ เป็นคนสุดท้ายก็แล้วกัน พี่น้องรู้จักชื่อพายัพ ปั้นเกตุ ที่นี่ ผมก็รักพี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ คราวนี้ตัดสินใจกันให้มั่นคง แล้วลงเบอร์หนึ่งทั้งคนทั้งพรรค ไม่ว่าจะมีอะไรมาก็ตามพี่น้องทั้งหลาย มันจะมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่างไรก็ให้สบายใจเราก็ดูแลกันได้ เรื่องอย่างนี้เอานโยบายพรรคไป รัฐบาลที่ผ่านมาเป็นยังไงพี่น้องเห็น ผู้แทนที่ผ่านมาเป็นยังไงพี่น้องเห็นวันนี้เอาภาพรวมของประเทศชาติไปที่ตั้งนะครับ วันนี้ผมพายัพ ปั้นเกตุครับ ต้องขออนุญาตเดินทางต่อเพชรบุรีเช่นเดียวกัน ขอขอบคุณพี่น้องด้วยความเคารพครับขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ